ตอนนี้แบบแฮงก์มากนะเมื่อคืน ไปกินเบียร์กับเพื่อนนะกินไปได้ขวดเมา เพราะว่าเบียร์ผูกขาดนะ ของนายทุนนะมี3ยี่ห้อ แม่มานั่งหน่อยนะ <laughs> ยังไม่ถึงไหนวันนี้ นะ
ใช้เวลาชั่วโมงนึง ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวแม่จะสัมภาษณ์เล้งหน่อยนะ แล้วตอนนี้เป็นไงมั่นใจ
ได้แล้วตอนนี้ก็
ว่าเลี้ยงตัวเองรอด
ได้แล้ว
ถ้าแม่ทิ้งอยู่เมืองนอกก็หากินได้ละ
ได้สบาย
สบายแล้วใช่ไหมทิ้งได้แล้วใช่ไหม
ถึงได้
แล้วเห็นเพื่อนๆมีแฟนแล้วไม่อยากมีกับเขาเหรอลูก
มันก็อยากมีแต่ว่าเหมือนกับตอนนี้แม่
อืม
พอโตขึ้นน่ะ
อืม
มันรู้สึกว่าแฟนอ่ะมันไม่ใช่ว่าใครก็ได้เดี๋ยวนี้เล้งไม่ได้จีบมั่วนะ
อืม
นี่เป็นครั้งแรกนะที่อยู่ประเทศไทยที่แบบโสดนะ ใช่ไหม
อืมที่โสดใช่ไหมครั้งแรก
โอ้โหครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกอะนะ
ปกติไม่โสดใช่ไหมโอ้โหไม่เคยโสดเลยเนี่ยอืม
ไม่เคยอยู่ไทยไม่เคยโสด กลับมาวันนี้ชิวๆเลย
ปิดมึงอยู่อะไรของมึงเนี่ย
อ้าว ตอนนี้กำลังจะไปเกาะเต่า
เออ
สอนภาษาใต้หนึ่งคำพ่อ
เหย็ดแม่หัวดอ
<laughs> สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็มา ผมก็มาโผล่ที่ประเทศไทยนะ <laughs> เป็นการกลับบ้านครั้งแรกในรอบ ปีหนึ่งนะ ปีหนึ่งพอดี ได้มาเที่ยว รู้สึก ตื่นเต้นเหมือน ตอนไปต่างประเทศ อ๋อ เมื่อคืนไปกินเบียร์กับเพื่อน ไปกินเบียร์ ผูกขาดของนายทุน มีอยู่3ยี่ห้อกินไปได้ขวดเมา <laughs> ปกติไงมันมีหลายยี่ห้อให้เลือกไง มันมีจริงๆนะเมื่อคืนไปร้านกับเพื่อน ถามมีเบียร์อะไรบ้างครับมีอยู่3ยี่ห้อ เผลอๆเจ้าของเดียวกัน ก็วันนี้ ไฟมันดับพอดี ที่บ้านผมใช่ไหม เขาจะทำสายไฟมั้ง ดับประมาณ 4-5 ชั่วโมงเดี๋ยวจะไปบ้านสวนแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะ จะไปชิวๆ ไป เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะที่สวนนะ ตามไปดู นี่ธงนิวซีแลนด์ <laughs> นี่ อ๋อแล้วมันมีอย่างนี้แล้วเหรอทุกคนล่าสุดผมใส่เบอร์ไทยเข้าไปนะเมื่อกี้โทรศัพท์โทรเข้ามาบอก สวัสดีค่ะจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ TikTok อุ้ย มันมีอย่างนี้แล้วเหรอ โอ้โห ผมเลยบอกอ๋อประชุมอยู่ครับ โอ้โห แสดงว่าต้องโทรกันมาทุกวันแน่เนี่ย นั่นแหละเดี๋ยวเจอกันแล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไรกิน รอดูนะ โอเคบ๊ายบาย เจอกันตอนนี้ก็ถึงที่สวนแล้วนะ ตอนนี้ลองเอาภาพโดรนขึ้นไปดูตอนนี้สอนแม่เล่นอยู่ สอนแม่ใจเย็น ไหนแม่ลองขับกลับมาทำไงอย่าเพิ่งไปชนต้นมะพร้าวนั่นนะ สูงขึ้นไปอีก ตรงมา นกนกนก ตรงมาไหนเอามาอยู่ตรงหัวเราอะ พอแค่นี้กำลังขึ้นมาข้างบนนะ นี่ชิวๆ ดีหน่อยนะช่วงนี้มาคืออากาศไม่ค่อยร้อนนะคน นี่ ผมชอบโซฟาตัวนี้มากเลยมันสามารถ พับลงมาเป็นเตียงได้อะ ให้ดู มันนอนสบายมากเลย เนี่ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะให้ดูไฟ ผมก็จะไว้ หลอกสาวมาดูไฟที่ห้องนะ <laughs> หยอกหยอก นะ นี่ไหม ถ้าตอนมืดจะสวย เนี่ยไฟ พอดีที่บ้านไม่มีแมวก็ไว้หลอกสาวบอก มาดูไฟที่ห้องไหม หยอกนั่นนี่ หยอกไปแล้วเหรอแม่ น้องกัน ไหนไหนเซียนนะ มา เอายังไง
เดี๋ยว เข้ามา
มาขึ้นแบงค์น่ะ เยอะจริงๆใช่ไหม
ได้ล่วงเดี๋ยวได้ล่วงอ่ะ
เออ ไหนดูเซียนสิ
ใช้เวลาชั่วโมงนึง
ฮะ มา เป็นไหม
ก็พายดูง่ายนะ ดูยาก ที่เราไม่ได้สังเกตต้องเลย
แม่มานั่งหน่อยนะ <laughs> ยังไม่ถึงไหนวันนี้
ใช้เวลาชั่วโมงนึง
แม่มานั่ง
ไม่พายเป็นเหรอ
เซียน
เยี่ยมอ่ะ กินด้วย พายด้วยอ่ะเอาไป
ตามมา ยัง นี่คือวิธีการ
เด็ก อันนี้เด็กนอกมาลงแพ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
ห่อแม่
ฮะ
ห่อปะ
อะไรนะถ่อ
ทำไมเราไม่เอาแบบเราแม่จะมีพายนะ
มันใช้พายไม่ได้มั้ง มันไม่เข้ากันเนี่ย
ฮะ
มันไม่เข้ากันน่ะ
แบบเนี้ย
มันใช้พายนี่ ไหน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 ก็มาละเดี๋ยวแม่จะสัมภาษณ์เล้งหน่อยนะ ถามว่า
นี่
ไปนิวซีแลนด์คุณได้อะไรบ้าง ไปนิวซีแลนด์ได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
1 ปีใช่ไหม
เกือบ1 ปีนี้ได้อะไรบ้าง
เนาะ เล้งว่าอันดับแรกเลยก็ โตขึ้น
โตยังไงทุกวันนี้ไม่โตอีกเหรอ
<laughs> ไม่
<laughs>
โตขึ้นหมายถึงว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไงเพราะว่า มันต้อง ทำอะไรเองหมดแล้วก็ได้ประสบการณ์
แล้วต่างกับไปอินเดียยังไงอินเดียก็ช่วยเหลือตัวเองเหมือนกันนะ
เนี่ยถามยากกันนะ
<laughs>
ฮะ คัดได้ไหม
เองก็ไม่ได้
ฮะ อืม
ถามยาก
เพิ่งเคยนะเพิ่งเคยเป็นคนถูกสัมภาษณ์นะเข้าใจแล้ว อืมตอบหล่อขนาด
อ้าวโตขึ้นไงบอกอ้าวแล้วตอนอยู่อินเดียแล้วมันต่างกันยังไงล่ะ ใช่ไหม
อืม
ก็เคยไปอินเดียไงแล้วทำไมเพิ่งจะมาโตตอนนิวซีแลนด์เหรอ
มันก็โตตอนนั้นด้วย ไม่ใช่แม่ต้องบอกว่า อะไรนะไม่ใช่ไปนิวซีแลนด์สิแม่ตอนแรกถามอะไรลืมยัง
มีได้ประสบการณ์อะไรบ้างจากนิวซีแลนด์ไปนิวซีแลนด์นะได้อะไรบ้าง
ต้องบอกต้องถามว่าได้อะไรบ้าง ตอนนั้นเราเตรียมคือไปใช้ชีวิตเมืองนอก
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไปใช้ชีวิตเมืองนอก อ๋อ เอามันก็ไม่ใช่ประเทศแรกเปล่า
ฮะ
มันก็ไม่ใช่ประเทศแรกนะ ใช่ไหมแล้วอินเดียก็3 ปีนะ
3 ปีใช่
ใช่ไหม
อืม
อ่ะต่างกันยังไงอ่ะแม่ถามอ่ะต่างกันยังไงที่ไปใช้ชีวิตที่อินเดีย3 ปีกับนิวซีแลนด์ปีหนึ่งต่างกันยังไงอ่ะมีความต่างหรือเหมือนยังไงอ่ะ
อืม นี่ยังไม่เคยบอกว่าต่าง
แม่ถามเลยไงว่าเหมือนหรือเปล่าอันนี้ก็บอกเหมือนหรือไม่เหมือนไง
อ๋อ คล้ายกัน ก็คือนั่นแหละคือมันต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างไงต้อง
คล้ายกัน
ทำอะไรเองทุกอย่าง
อืม
อืม
แล้ว
คือแนะ
ชอบแบบไหนชอบประเทศไหน
อืม
ยังไง
ไม่ก็สมมติก็คือแนะนำเลยแบบว่า สมมติพ่อแม่เงี้ย
อืม
ที่สามารถส่งลูกไปต่างประเทศได้เงี้ย
อืม
แนะนำให้ไปอะอย่างแม่ก็รู้จักเพื่อนแม่หลายคนใช่ไหมที่เขาแบบสามารถส่งลูกไปได้แล้วไม่ยอมส่งไปอ่ะที่มีคนนึงอะบอกว่าอุ้ยกลัวคิดถึงลูก
อืม อ่า อืมทนคิดถึงลูกไม่ไหว
อะอย่างนั้นถูกไหม เออ
ทนคิดถึงลูกไม่ไหวไม่ยอมให้ลูกไป
ใช่อะแม่ว่าอย่างนั้นถูกไหม แม่ว่าถูกไหม
อืมแม่ว่าก็ไม่ถูกนะ
อืม
คือถึงจะหาเงินให้ลูกเท่าไหร่ก็แล้วแต่
อืม
มันก็ไม่ช่วยให้ลูกดำรงชีวิตอยู่ได้นะ
อืม
กลับให้ลูกแบบเออรู้จักใช้ชีวิตรู้จักช่วยเหลือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่
อืม
ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ไหมล่ะ
อืม อ่ะ แล้วที่เล้งตอนแรกเลยเนี่ยที่ไปนิวซีแลนด์น่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
ยังไม่ได้คิดจะเรียน healthcare
อ๋อใช่ตอนแรกต้องเล่าก่อน แล้วเล่าจริงๆเลยก่อนตอนที่จบอินเดียมาตอนแรกคิดแล้วว่าแบบอือหือ
อ่า ต้องได้เงินเดือนสูง
ใช่แล้วก็แบบ อื้อหือสบายกะแบบวางแผนแล้วอยู่ไทยยาวๆแล้วตอนนั้นน่ะนะคิดเลยนะ
อ่าอืมเงินเดือนต้องสี่ห้าหมื่น
แบบ อืม แต่พอกลับมาอยู่ไทยจริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่
คนเขาจบยิ่งกว่าเราเนี่ยเขายังไม่ได้เลย
อือฮึ
อืมก็คือแบบรู้สึกมันไม่ใช่
อืม
แล้วก็เลือกมาเรียน healthcare เพราะว่าถามจริงเวลาคนถามจริงๆนะแม่ถามว่าชอบไหมอะไม่ชอบเนาะใช่ไหมแต่ว่า
ตอนแรกยังไม่ healthcare นะ
ตอนแรกไม่ healthcare
ตอนแรก
อยากเรียนที่ชอบไงตอนนั้นอยาก
กุ๊กก่อนมาแรกไปครั้งแรกใช่ป่ะไปอยู่ร้านอาหารไทยไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
ใช่ไหมครั้งแรกอะที่เจอป้าคนหนึ่งอะบนเครื่องบินอะ
อืม ใช่อ่า
ใช่ไหม
ใช่แล้วไปทำร้านอาหาร
อืมลูกของป้า
ใช่
อ่าแล้วตอนนั้นก็คิดว่าเออคิดว่าอยากเป็นกุ๊ก
ก็ไปทำ
ใช่ไหมจะได้วีซ่า
อ่าเป็นเชฟ ใช่ แต่ตอนนั้นคือมันยกเลิกยกเลิกคือแบบตอนก่อนหน้าเนี้ยได้ง่ายได้ สมมติทำเป็นเชฟอย่างเงี้ยไม่กี่ปีนี่แหละแล้วก็คือสามารถยื่น resident ได้แต่หลังๆอะเขายกเลิกมาเพราะว่า
อืม
ตอนที่ช่วงโควิดอะเหมือนเขาแจกวีซ่าใครที่ได้วีซ่าทำงานเงี้ยเขาก็จะให้ resident อะไรเงี้ยทีนี้เขาก็ยกเลิกแล้วตอนนี้กุ๊กไม่ได้แล้ว
อืม อืม
ใช่แล้วทีนี้ กลายเป็นว่า healthcare มันขาดแคลนไง มันขาด
ไม่ตอนแรกจะไปฟาร์มก่อนไหมเหรอจะไปฟาร์มก่อนอุ้ยอุ้ย <laughs> ตอนแรกจะไปฟาร์มก่อนไม่อยากจะไปทำฟาร์มไม่อยากที่บอกอาชีพขาดแคลนใช่ไหม
อ่าอ๋อฟาร์มแต่ตอนนั้นมันก็มีเรียนฟาร์มด้วยแล้วฟาร์มคือนั้นจบเรียนปีหนึ่งแล้วก็ให้วีซ่าทำงานเลยปีหนึ่งแต่ทั้งประเทศอะมีอยู่เมืองหนึ่งนะ รับอยู่35คน
อืม อือหือ
สมัครไม่ทัน
หมักไม่ทัน
ใช่เพราะช่วงโควิดเหมือนโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาปิดไปเยอะด้วย
อ่า
อืม
อืม เสร็จแล้ว ทำไมถึงหันเหมา healthcare
ก็เนี่ยพอ
มีเพื่อนใช่ไหมเจอเพื่อนไง
อืม มีเพื่อนเรียนอยู่แล้วก็ อ๋อ agent ก็แนะนำไงเพราะตอนเวลาตอนนั้นอะช่วงที่สมัครเรียนเลยนะ
อืม
หาที่เรียนยากมากเลยนะไอ้ที่เราอยากเรียนอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่ได้
อืม
อืมตอนนั้นจะเรียนแบบช่างไอ้รถยนต์ไฟฟ้า
อืม
ก็ไม่ได้
หาที่เรียนไม่ได้
อืมไม่มีที่เรียนแบบไม่รับต่างชาติ
อืม
ใช่ผมหาอยู่นานอยู่อะ
อืม
จนแบบ agent เขาแนะนำ
อืม อืม
เรียน healthcare ไหม
วีซ่านักเรียนไอ้วีซ่านักเรียนไอ้นักเรียนภาษาก็จะหมด
ใช่ โอ้ยตอนจะหมดเมื่อไหร่ตอนนั้น <laughs> IELTS ยังไม่ผ่านด้วยโอ้โหแบบ จะอยู่อะไรนะ จะอะไรนะ
ฮะจะหยุดจะไปต่อ
ไอเพลง เพลงอะไรนะ
ฮะ
เบื่อต้องใจอะ
อ๋อ
กลับตัวก็ไม่ได้
อะไรนะ เออจะไปต่อไปก็ไปไม่ถึง
เกือบแล้ว
อืม อืมแล้วทำไง
แต่พอ พอเราได้มาเรียนจริงๆเออ พอรู้สึกว่าแบบจบคือแบบมั่นใจอ่ะแน่ๆยังไงจบมาก็มีงานทำอะไรเงี้ยอืม
อืมแล้วตอนนี้เป็นไงมั่นใจ
ได้เพราะตอนนี้ก็
ว่าเลี้ยงตัวเองรอด
ได้แล้ว
ถ้าแม่ทิ้งอยู่เมืองนอกก็หากินได้ละ
ได้สบาย
สบายแล้วใช่ไหม
อืม
ทิ้งได้แล้วใช่ไหม
ทิ้งได้ เพราะบางทีนะแม่เอาที่แม่เคยบอกเลยไงว่าคนเราอ่ะไม่ต้องสมมติถ้าเรื่องงานอ่ะเราไม่ต้องทำในสิ่งที่เราชอบแต่เอาสิ่งที่ตลาดเขาต้องการที่แบบ
อ่า อืม
ที่เรียนมาแล้วจะไม่ตกงานอ่ะสมมติไปเรียนสิ่งที่ชอบ เอ้าแล้วจบมาไม่มีงานทำ
อืม อืม
แล้วมันจะไปชอบเพื่ออะไรใช่ไหม
ใช่ไหม
อืมมันก็ไม่มีประโยชน์
อืม อืม คือจะเปลี่ยนโลกมันยากกว่าเปลี่ยนตัวเราง่ายกว่า
บางทีเราไม่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อืม คือทุกอย่างถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดของเราทุกอย่างมันก็จะดูง่าย
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
อืม อ่ะ
แม่ตอนนี้ที่สวนเรามันมีผลไม้มีต้นอะไรบ้างนะ
มีฝรั่ง
ฝรั่ง
มีมะละกอ
มะละกอ
ฟักทอง
อืม
ฟัก มะระ
ชมพู่
แตงกวาชมพู่ไม่มี
เอ้ามันมีอยู่นี่ไงชมพู่
ไม่รู้มันจะโตหรือเปล่า
นี่ที่น้าชัยบอก แต่มันน้อยใช่ไหม
ไม่รู้มันจะโตหรือเปล่า
อืม
อ๋อมีพริก
มีพริก
ใบโหระพา
อื มปลอดสาร
อืมแล้วก็มะพร้าวกล้วย
กินเอง อ่า นี่
พริกนี่นะเขาบอกว่าจะต้องเป็นนกนะที่แบบว่ากินเมล็ดพริกแล้วมาขี้มันถึงจะขึ้นนะถึงจะมีเม็ดนะถ้าปลูกอ่ะถ้าเราเอาเม็ดเอาต้นพริกเอาเม็ดพริกมาปลูกไม่ขึ้นนะเขาบอกต้องให้นกใช่เขาบอกว่าต้องให้นกอ่ะกินแล้วขี้ถึงจะขึ้นแปลกไหม
อืม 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 ใช่เหรอ อืม อืม
โอ้โห
โอ้โหแล้วจะไปบังคับได้มันได้ไง
โอ้โหเล้งดูท้องฟ้า
จะถึงก่อนไหม
มืดตื้อ
แม่แม่เราจะถึงก่อนหรือฝนจะตกก่อน
จะถึงก่อนหรือฝนจะตกก่อนก็นั่นน่ะสิ
อืม
อืม
ใช่ เดี๋ยวกลับไปทำสุกี้กินนะวันนี้อืม
อืม
อ่า เฮ้ย
อืม
อุ๊ยเราก็ไม่ต้องกินเย็นก็ได้มั้งตอนนี้ก็
อืม
4 โมงแล้ว
ก็ได้
นะกลับไปเตรียมเลยนะแม่
อืม อืม
เนี่ยจ๋า
แล้วเห็นเพื่อนๆมีแฟนแล้วไม่อยากมีกับเขาเหรอลูก
มันก็อยากมีแต่ว่าเหมือนกับตอนเนี้ยแม่
อืม
พอโตขึ้นอ่ะ
อืม
มันรู้สึกว่าแฟนอ่ะมันไม่ใช่ว่าใครก็ได้เดี๋ยวนี้เล้งไม่ได้จีบมั่วนะ
อืม อืม
มันแบบถ้าสมมติไม่ใช่สมมติคุยแล้วมันไม่ใช่จริงๆอ่ะ
อืม
เล้งแบบเออยอมแบบว่าอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะเคยแบบมีแล้วแบบว่า บางสิ่งบางอย่างมันเข้ากันไม่ได้อ่ะ เออพอมีแล้วแบบไม่ใช่อะไรเงี้ยมันเลิกยากไงนะ
อืม อืม
เลยแบบอยากได้คนที่แบบว่า
ใช่ไหม
เข้ากันได้จริงๆคุยกันรู้เรื่อง
อืม
ใช่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะที่แบบว่าเออเหงาหรือว่าไปมีแฟนคือแบบ <coughs> หรือ
อืม
หรือแบบจีบใครก็ได้คือแบบ <coughs> ถ้าแฟนสมมติอะถ้าจะมีเลยจริงๆอะ เล้ง มีตอนไหนก็ได้แต่ว่าคนที่ จะเข้ากับเราได้จริงๆอะเล้งว่านั้นอะหายาก
อืม
ใช
บางทีอยู่กันแล้วก็ยังไม่ใช่ก็มี
อืมใช่ไหม
เอออืม เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ด้วยกันอย่างน้อยนะแม้ว่าต้อง3 ปีถึงค่อยปล่อยมีลูก
อืม
อืมตอนนั้นมันก็จะรู้แบบรู้ว่าจะไปด้วยกันได้ไม่ได้ไง
อืม
อืม
อืมคือระหว่างตอนนี้ก็ ใช้ชีวิตเพราะว่า อืม
ต้อง
พอ
สร้างเนื้อสร้างตัวก่อนมีอาชีพที่มั่นคงก่อน
ใช่ ใช่ตอนนี้ โฟกัสเป้าหมายก่อน
อืม
อืม โหนี่เป็นครั้งแรกนะที่อยู่ประเทศไทยที่แบบโสดนะ ใช่ไหม
อืมที่โสดใช่ไหมครั้งแรก
โอ้โหครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกเลยนะ
ปกติไม่โสดใช่ไหมโอ้โหไม่เคยโสดเลยเนี่ยอืม
ไม่เคยอยู่ไทยไม่เคยโสด กลับมาครั้งนี้ชิวๆเลยเออไอ้ก็อีกอย่างหนึ่งมันรู้สึกว่า
อืม
มันทำอะไรก็ได้ไงเราไปไหนก็ได้ แบบทำอะไรก็ได้มันแบบ
อืม
แล้วตอนนี้นะเลยแบบว่ารู้สึกว่าเออ ก็ชอบดี ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะแบบจะไม่มีนะ จะไม่มีเลย อะ
อืม
ไม่ได้
ก็40ยังไม่เจอเลยลูก
เออ ใช่ไหม
<laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง่
ไม
อืม
แต่เห็นแม่บ่นทุกวันนะอยากมีหลานนะ
อืมแม่วิ่งตามหลานไม่ทันแล้วน่ะ อย่าให้แม่เลย60นะลูก
อืม
อืม อืมยิ่งพ่ออ่ะ
อืม
ไม่มีอากงอากงอยากให้หลานเรียกอากง
ก็ อือหือ
อืม อากงพาไปเซเว่นทุกๆวันอากงพาไปเซเว่น
อ่ะ อืม อืม แล้วแม่ว่า
ไม่รู้หลานอยู่ไหน
อ่ะแล้วถ้าสมมติถามกลับกันแม่ว่าแม่อยากได้ลูกสะใภ้แบบไหน
ลูกสะใภ้แบบไหนก็ได้
อืม
ที่แบบว่าเออแบบ ยังไงอ่ะก็แบบว่า สามารถแบบ เออดูแลครอบครัวดูแลลูกได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบโอ้เอามานี่ยังแบบ ยังอยากเที่ยวอยู่เลยโอ้ยเอาแม่ดูลูกให้หน่อยจะไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไม่ไหวนะลูก
อืม
อืมแม่ดูหลานให้หน่อย จะไปเฝ้าเมียไปเที่ยวอย่างนั้นก็ไม่เอานะลูก
อืม
โอ้
นั่นไงเล้งเลยส่วนหนึ่งอ่ะแม่เลยรู้สึกว่า
อืม
อยากใช้ชีวิตให้มันอิ่มแบบอิ่มตัวอะไรอย่างงี้ก่อนอ่ะ
อืม อืมไปเที่ยวก่อน
พอไม่ใช่แบบเดี๋ยวพอเล้งมีลูกแล้วแบบโหมันยังอยากเที่ยวอยากอะไรอยู่เงี้ย
อืม
อืม
แล้วเล้งก็ต้องหาคนที่แบบเล้งชอบแบบเนี่ยเล้งชอบไปเที่ยวธรรมชาติไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
เล้งก็ต้องหาคนที่แบบเออเขารักธรรมชาติชอบเที่ยวแบบของเล้งอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าแบบต่างเล้งไม่ชอบแบบ พวกติดแบรนด์ไม่ชอบแบบไฮโซอะไรอย่างเงี้ยเออเล้งถ้าเล้งไปหาแบบนั้นก็ไปกันไม่ได้
อ่า อืมไม่ชอบแบบ
ใช่ไหม
ลูกคุณหนูอะไม่ชอบเลยชอบลุยๆ
อืม
อืม
เนอะ ลุยแบบไหนอะ
ฮะ
ลุยแบบไหน <laughs> ลุยแบบไหนอะ
ลุยแบบไหน เอา
เจอใครลุยแหลก
เลยเลย อ๋อ
พ่อ
เอาแม่ไม่ลง <laughs> เล้งรอแม่
เอาโอ้โหอยู่ตั้งไกลกันจะไปยังไงเลย โอ้โหเดี๋ยวได้มีคลิปตกน้ำแล้ว โอ้ กันนะ
อันนี้แม่
ขอโอ้ยขอหม่อมไปกันนะหม่อมโอ้
โอ้โหแป๊บนึงแม่
ไกลจัง
ไหนโชว์ขนมปังนึงที่มันเป็นยังไง
เละแล้ว
ฮะโอ้โห
เละแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวนะ
แต่ตรงเนี้ยลึกแม่
หืม
ตรงนี้ลึก
เหรอ
อันนี้มันอย่าเพิ่งต้องให้เล้งไอ้นี่ได้ก่อนอย่าเพิ่ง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 โดดนะ
ใครจะขึ้นก่อน
แม่อย่าเพิ่ง แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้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 
เอ้ามันทำไมนะใจเขาฝ่ายง่ายแม่ถืออะไร แป๊บนึงนะ ยังไง
โอ้โอ้
แม่ไปดึงมันขาดตะล่วงกันนะ เหมือนเนี่ย
เอาให้มันชิดไปตรงนู้นเอาเชือกมัดก่อนก็ได้มั้ง
เชือกอยู่ฝั่งไหน
เชือกอยู่ฝั่งนู้น
ผิดฝั่งอะสิงั้นนะ
มันมัดต้นนี้ก็ได้นะ
ได้
เอาขึ้นไปก่อน
เอา ทีละคนเนาะ
ใครจะขึ้น
ฮะ
<laughs> ใครจะขึ้น
เอามันไปแล้วอ่ะ
เอา
เล้งขึ้นนะเล้งไปดึงแม่
โดด โดดนะโดดโดด
ไป ไปแม่
นะเก้าอี้ไปก่อนไหม เอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อน
แม่ แม่อย่าไปดึงสิแม่ปล่อยแม่ปล่อย
เอาอะไรไปก่อน
เก้าอี้ก่อน
คนแล้วเก้าอี้อ่ะคนไปก่อนเอาเก้าอี้ไป
ถ้าส่งคนแล้วเก้าอี้ใครจะอยู่